นี่ครับ วันนี้ก็จะมาเก็บขนุนนะครับ ก็เก็บได้ทุกวันนะครับ นี่ก็ได้แหละ นี่มาแป๊บเดียวเองครับเนี่ย กระรอกกินไปแล้ว ไม่ได้มาเมื่อวานก็ยังดีอยู่นะครับเนี่ย ไหวครับหมดโนนตรงนู้นก็โดนกินอันนั้นอาจผมจะไม่เห็นเนี่ยน่าจะสองสามวันแหละ เขากินก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ผม ก็เลยปล่อยให้เขากินไป ก็ได้ไม่ไปกินลูกอื่น แต่เผลอแป๊บเดียวมากินลูกนี้อีกแล้ว นี่ครับมีหลายต้นนะครับ หลายลูก เนี่ยปีนขึ้นมาแล้วครับ หลายลูก นี่ครับต้นที่ลูกที่ผมทิ้งไว้เขากิน เขาจะไม่ไปกินลูกอื่น เขากัดแล้วนะครับ ก็ปล่อยเขาเลย เออนี่ เยอะครับ แถวนี้ก็มีเยอะ นี่ฝั่งนี้ นี่นะครับ แต่คงสอยนะครับ เลือกลูกแก่ๆไป แค่นี้นะครับ